สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนจูนรถนะครับ ว่าจูนยังไงบ้างครับ อย่างแรกเลยเราต้องแต่งเครื่องก่อนนะ อันสุดท้าย เทอร์โบอันสุดท้าย แต่งเครื่องให้เต็มก่อนนะครับ เราจะเอากี่ เอช พี ก็ได้ สำคัญอยู่ที่จูนเกียร์ เข้าหน้านี้เราต้องกด รีเซ็ต ก่อนนะครับ กด รีเซ็ต ก่อน อันบนสุดนะ เราตั้งไว้เท่าไหร่ก็ได้นะ เรามาจูนหาพวกนี้เอาครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเอา ตั้งไว้ คันนี้มัน เจ็ดห้าเจ็ด เอช พี ครับ เจ็ดห้าเจ็ด เอช พี ตั้งไว้ประมาณนี้แล้วกัน ตั้งไว้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไปขี่ก่อนนะ เอาไปแข่งก่อนนะ ช่วงล่าง ช่วงล่าง กดรีเซ็ตนะครับ แล้วก็ อันนี้แต่งตามใจชอบนะครับ ช่วงล่าง แล้วแต่คนชอบนะ ล้อสวย ได้ อันนี้ก็กดรีเซ็ตไปก่อนนะครับ ค่อยเข้าไปดูอีกทีนึงนะ ว่ามันโค้งได้หรือเปล่าครับ แล้วก็มาขับดูก่อนนะครับ ว่าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเร็วหรือเปล่า เกียร์หนึ่งช้า สองเร็ว สามพอได้ สี่สวยอยู่ เกียร์ห้าพอได้อยู่ แล้วเราก็มาดูว่าโค้งดีหรือเปล่าโค้งก็
โค้งร้อยปีว่ะ
ลากหน่อย เราก็ต้องไปปรับนะครับ โค้งล้อฟรี ประมาณนี้ โค้งแล้วมันสไลด์ ผมจะปรับโช้คให้แข็งนะครับ ถ้ามันโค้งแล้วมันเป็นแบบนั้นนะ มันดูดี ข้างหลังต้องเท่ากันนะ ได้อยู่ นี่ก็รีเซ็ตไป เกียร์หนึ่ง ช้า เกียร์สอง เกียร์สามช้า มันต้องจำจังหวะให้ได้ว่าอันไหนมันเร็วบ้าง อันไหนมันช้าบ้าง นี้ได้ ไล่ ไล่ประมาณสี่เกียร์นะครับ สี่เกียร์ เดี๋ยวลองไปขับดูก่อนนะ เราต้องจูน ให้เกียร์หนึ่งออกตัวสวยๆนะครับ แล้วก็เกียร์สองก็ต่อเกียร์ดีๆครับ มันถึงจะวิ่งดีนะครับ ไม่ช้าไปไม่เร็วไป เกียร์หนึ่งพอได้อยู่ เกียร์สองเร็ว เกียร์สามพอได้ เกียร์สี่ พอได้ เกียร์ห้าก็พอได้ ต้องไปหารถแข่งนะครับ เดี๋ยวไปหารถแข่งก่อนนะครับ ลองดูว่ามันวิ่งดีหรือเปล่า ไม่มีใครแข่งด้วยเลย เกียร์ น่าจะได้หมดแล้ว เดี๋ยวดูก่อน ต้องไปแข่งรถนะ หาเพื่อนแข่งรถนะ เดี๋ยวดูแข่งรถนะ ดูว่าเกียร์มันได้หรือเปล่า สวย พอได้ เกียร์สามเร็วไปนิดนึง สวยอยู่ครับ เกียร์สี่จบถึงเส้นชัยพอดีครับ ก็พอได้นะครับ มีเกียร์สามเร็วไปนิดนึง เกียร์สี่ก็เร็วไปนิดนึงครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงครับ ดูให้แน่ใจอ่ะ ได้อยู่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เก้าจุดสามสอง แล้วก็ ไปดูทางยาวเลยครับ จูนเสร็จแล้ว เหลือทางยาวอีกที่หนึ่ง ครับเรามาดูทางยาวกันครับ เกียร์หนึ่งไป สวย สวย นี้ก็สวยอยู่ เกียร์ห้าแล้ว เกียร์ห้า เกียร์ห้าช้าไปนิดหน่อย เกียร์หกช้ามาก หก เกียร์เจ็ดยิ่งช้าเลย เดี๋ยวไปปรับใหม่นะครับ เกียร์หก เจ็ด เกียร์สามได้อีกหน่อยนึง เก้า สามหก เกียร์สี่ มาเนี่ย เกียร์ห้าได้อยู่เกียร์หก เกียร์หกช้ามากเป็นสิบแล้วกัน นี่ ประมาณนี้ น่าจะได้แล้ว ลองไปแข่งรถอีกรอบ
Check it out.
เดี๋ยวมาแข่งรถอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าจะวิ่งดีหรือเปล่า เมื่อกี้วิ่ง เก้าจุดสามสอง ดีสุดนะครับเวลา อันนี้มาแข่งใหม่ครับ สวย สวย สวยอยู่ ได้เลย สวยแล้วตานี้ เวลาก็ลงด้วยนะครับ วิ่ง เก้าจุดสองแปด นะ ก็ถือว่าได้แล้วครับ ลดลงตัวแล้ว ทางสั้น เหลือทางยาวครับ เดี๋ยวมาชมทางยาวกันครับ เอาเฮ้ยชน เอาใหม่ เอาใหม่ ได้ ปั๊บ ได้อยู่ สวย เกียร์ห้า เกียร์ห้าได้ เกียร์หก โคตรใกล้เลย เกียร์เจ็ด โคตรใกล้เลย อ๋อ เดี๋ยวไปปรับ จะต้องไปปรับ เกียร์ห้า เกียร์หก เกียร์เจ็ดนะ ปรับอีกรอบหนึ่ง มันเร็วเกินไป เดี๋ยว เกียร์ห้า ใกล้ หก ใกล้ เจ็ด ใกล้ ห้า ใกล้ อ๋อ เจ็ด ห้า เอาห่างอีกหน่อย เป็นหก สี่ เนี่ย ห้า ห้า สี่ไป ได้อยู่ มันก็ประมาณนี้นะครับ การจูนรถนะครับ เราต้องตั้งอันบนก่อนว่าจะเอาเท่าไหร่ สามจุดหกเก้า แล้วแต่ครับ เรามาไล่เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองเอา ไล่หาให้ออกตัวมันออกตัวดีที่สุดนะ แล้วก็เกียร์สามให้มันต่อกันไม่ช้ามากเกินไปนะครับ ก็ตามในคลิปเลยครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ผมขายรถขายเงินด้วยนะครับ ใครสนใจทักเฟซผมมาได้เลยครับ ชื่อเฟซอยู่ใต้ล่างคลิปครับ ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ